ครับ
แล้วรถผมนี่มันลูกอะไรอาจารย์ลูก59ป่ะ
ครับ59
59นะครับผมกินนิดเดียวลูกเล็กลูกเล็ก ลูกเล็กอาจารย์นี่รถลูกอะไรอาจารย์
ลูก67ครับ
67
ครับ
ชักอะไรอาจารย์
ชัก5 มิลครับ
ชัก5 มิลโอ้โห โอเคนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plum racing นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งกราด ดูเรามาทำอะไรเนี่ยเอารถมา2 คันพูดเล่นไม่ได้เอามาทำอะไรนี่เราจะมาถ่ายรถจานอาร์มแล้วผมทำใหม่จานอาร์มดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหจานเปลี่ยนสีใหม่เลยเนี่ย ทั้งคันตอนนั้นสีดำตอนนี้สีขาวแล้วมันเป็นยังไงเบื่อสีหรือยังไงเนี่ย
มันเบื่อบ่อยเลยเปลี่ยนบ่อย
มันเบื่อบ่อยเปลี่ยนบ่อยเฮ้ยอะคอนโซลแดงด้วยโอ้โหโคตรเท่ โอ้โหทั้งคัน ทำใหม่ด้วยเฮ้ยโช้คหลังก็เปลี่ยนแหม โหจานจัดใหม่หมดทั้งคันเลยปะเนี่ย ปั๊มปงปั๊มหน้า
ครับ
ไปจัดไปจานพารีวิวหน่อย ไหนเอาตรงไหนต่อก่อนดีจาน
เป็นปั๊มบนก็ได้ครับ
ปั๊มบนมันเป็นของอะไรจานอันนี้
โลโก้ขาวก้าน CRG อ่ะ
กระปุกชาปะ
ใช่ครับ
ฝาของอะไรจาน
ฝาเดโทน่าครับเม็ดปรับเคแฟต
ร วมชุดปั๊มนี่มันกี่บาทแล้วจาน
เอา15,000พอครับ
15,000พอ
รวมของแต่ง
แล้วไออันนี้ประกับเขาเรียกว่า
ประกับ RM ครับ
RM ราคาเท่าไหร่จาน
ก็ตอนนี้ก็ประมาณ
20,000ป่ะ
ไม่ถึงเป็น RM เงาก็ประมาณ10,000
10,000โอ้โห
ครับแล้วแต่สภาพ นี่เป็นน็อตไทเทเนียมน็อตข้องอไทเทเนียม
แค่ นี่แค่ประกับนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ ไปต่อไปน็อตบูตกาหน้าเป็นงานอะไรอาจารย์กึ่งมือ
ไม่รู้เหมือนกันก็น่าเป็นงานธรรมดามั้ง
งานธรรมดาเท่าไหร่อาจารย์พอรู้ไหม
นี่300ครับ
300นะครับผม โอ้ ต่อไปขอชุดสีหน่อยอาจารย์ชุดสีขาวแท้เบิก
ครับก็ประมาณ ไม่เกิน6,000ครับ
ไม่เกิน6,000กับ6,000มีทอน ครับผมไปเราไปดูที่ชุดปั๊มหน้าเยโดกำลังนิยมเลย
เป็น ปั๊มฟูมูล่าครับ
ฟูมูล่า ราคาเท่าไหร่อาจารย์
รวมขาก็ประมาณ6,000กว่าบาทครับ
6,000 กว่าบาทใช้ดีไหมอาจารย์ผมเห็นเขากำลังนิยมเลย
ก็ใช้ดีนะไม่อยู่ดีมันเป็น4 pot
ฟรีพอร์ตเลยเหรอฟรีพอร์ตจิ๋วว่างั้น
ครับ
สายครับอาจารย์
สายเป็นสายเอิญหัวยี่ห้ออะไรไม่รู้หัวโปมั้ง
แพงไหมอาจารย์เส้นหนึ่ง
ไม่เกิน2,000ครับ
ไม่เกิน2,000นะครับผมอุ้ยเห็นลิ้นไหมเห็นลิ้นไหมเดี๋ยวค่อยถามค่อยถาม จานครับจาน
จานเปล่า3,000ครับไม่รวมแผ่นรองกับบูท
อาจารย์มันเป็นของอะไรอาจารย์
เป็น เป็นจานสร้างครับแต่เป็นใบนอก
จานสร้าง
KSR แท้
ไมโน
185 มิล
ต่อไปล้อคอมดาว
ครับ
โลโก้มันไปไหนหมดอาจารย์ โดนซุปเปอร์ฟาสเหมือนผมแน่เลย โลโก้ไม่มีแล้วแหละตอนนี้ อุ้ยเอาล้อราคาเท่าไหร่อาจารย์ล้ออย่างเดียว
ล้อน่าจะ 1,700 มั้งครับ
1,700 บาทนะครับผม ไออันนี้ ของแต่งเหรออาจารย์
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรจุกลม
ลม อันนี้เป็นงานเหมือนเฉยๆ
งานเหมือนแพงไหมจานตัวนี้
ก็
งานเหมือนก็สวยอยู่นะ
หลักร้อยครับ
หลักร้อยนะครับผมไปดูต่อ จานไล่เก็บน็อตเลดใส่น็อตใหม่เหรอจานทำไมไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยหรือน็อตเดิม
เป็น งานมือครับทั้งคัน
งาน ฝาทำสีใหม่อาจารย์ใช่ไหมเนี่ย
เป็นงานน้าทวนครับ
แพงไหมครับผม
คู่หนึ่งทำสีประมาณ
1,500
1,600 ครับ
1,600นะครับผมสายอาจารย์
ใส่ HYB ครับ
HYB สายระบายนะเพื่อนนะโคตรเฟี้ยว
ครับ
ไม่เจาะอาจารย์ไม่เจาะเข้าชุดสีอะ
ไม่เจาะไม่เจาะ
เสียดายใช่ไหม
ครับ
อุดกันสตาร์ทอาจารย์อุ้ยโทษโทษโทษตีกระแทกแรงเลยอุดกันสตาร์ทครับผม
นี้ให้พวกทำมาให้ครับ
ให้พวกทำมาให้นะผมเวลาแบตหมดก็ไม่ต้องพูดถึงเข็นกระตกอย่างเดียว อันนี้น็อตเพลากึ่งมือน็อตกึ่งมือของอาจารย์นี่ทั้งคันโดนเบ็ดเสร็จไปเท่าไหร่อาจารย์
ไม่น่าถึง 20,000 มั้งครับ
ไม่น่าถึง 20,000 นี่แค่น็อตนะเนี่ย โอ้โหงานกึ่งมือนะเพื่อนนะ อาจารย์อาร์มบอกผมว่าน็อตแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกึ่งมือไงไม่ใช่ CNC แต่ลองดูตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ แล้วดูตัว
มันจะไม่เท่ากันเพราะว่ามันเป็นกึ่งมือ
มันไม่ใช่ CNC นะเพื่อนนะ ต่อไป คุณโนอันนี้หัวเฟืองได้เก็บมาละ โชคหลังอาจารย์
โช้คหลังนี้เป็นโช้ค ประกอบแก๊สแท้
โชคประกอบแก๊สแท้
ไม่ใช่กระปุกงาน
งานซึมน้ำมัน
อันนี้เติมแก๊สได้
ตรงนี้เติมแก๊สได้นะผมราคาอะไรอาจารย์ตอนนี้ เห็นกำลังมาแรง
3,000 กว่าบาทครับ
เฮ้ยโหเอาได้ โชคผมนี่ใส่มา 36,000 งานน้ำมันซึม
ราคาจับต้องได้ครับ
ใส่แก๊สได้แล้วเพื่อนเนี่ยตอนที่ว่าเราไปร้านตรงรุ่นกับอาจารย์ผมเห็นอยู่ มันมีที่ใส่แก๊สอยู่ ต่อไปขาหมาอาจารย์ใช่ปะเออไม่ใช่แล้วนี่
นี่เป็น งานฟอร์สครับ
งานฟอสเท่าไหร่ครับอาจารย์
700ครับ
700สวยอยู่
ขามาขายไปแล้ว
ขาหมาขายไปแล้ว ขายกินตามระเบียบนะครับผมไม่เป็นดุมอาจารย์มันเงาเงาเนี่ย ดุมแท้เบิกอาจารย์ใช่ปะ
เบิกครับ
ยังเงาอยู่เลยเงาว่า เดี๋ยวอันนี้ที่การเหล็กอะไร การเหล็กของอะไรอาจารย์
ของเดิม
ของเดิมติดรถเลยเหรอ
ครับ
จัดไป
เดิมเบิกใหม่
โอ้โหฝั่งนี้มีอะไรบ้างอะ ไหนพักเท้าอาจารย์นี่พักเท้าเป็นของอะไรอะ
เป็นดูคาติครับ
อ๋อ แข่งโป๊กแมวดึงไม่ต้องลงละ แพงไหมอาจารย์คู่หนึ่ง
ก็ พักเท้าเปล่ามัน 3,000 กว่าบาท
พักเท้าเปล่า 3,000 เพื่อนๆโอ้ ใครสนใจก็ นี่เลยซื้อมาใส่เท่ดีเหมือนจระเข้ MX เลยแต่ MX ไม่เท่อย่างงี้ โอ้ไปดู น็อตเลดเก็บทุกจุด เบิกโอ้โห หยอดสีเขียวด้วยเย็ดเข้โคตรเท่เลย นี่เนี่ยผมชอบมันเนี่ยเหมือน LED เลยนะให้ LED จานนี่2ชิ้นนี้ทำมากี่บาทครับ
ไม่เกินพันครับ
ไม่เกินพันนะเพื่อนนะเราดูเข้ากระบอกแดงด้วยโห ขี่อยู่นึกว่า LED สวนนะผมบอกเลย ดูไม้จานนี่ยังใหม่อยู่เลยอย่างกระแท้เบิกหรือว่าเบิกแล้วก็ไม่รู้ จานใหม่ได้เบิกวะ
เบิกแต่เบิกมานานแล้ววิ่งวิ่งไปหลายโลแล้ว
เฮ้ย 20,000
สองพัน
เอา 2,000 ซื้อมา 20,000 เออ แต่เบาะ อ๋อ เก็บทุกจุดจริงๆโอ้ข้างในนี่ ยังใหม่อยู่ยังไม่ต้องเบิก ยังใหม่อยู่ถ้าเราใส่อะไรแรงๆเยอะๆมันก็กระแทกนะเพื่อนนะดูน็อต กึ่งมือเดี๋ยวให้ดูมันจะไม่เท่ากันสักตัว เป็นไง ไม่เท่าสักตัว กึ่งหมดเลยใช่ป่ะอาจารย์
ครับงานมือหมดเลยครับ
ใช่ป่ะไม่เท่ากันสักตัวเลย ต่อไปฝาเป็นของอะไรอาจารย์
ฝาเอิญนะครับเป็นงานเหมือนเหมือนกันนะ
ฝาเอิญ งานเหมือนโอ้โห สวยอะ ไม่กระแทกไม่อะไรเลยอาจารย์ ไม่แทกด้วย ต่อไปอาจารย์มีอะไรให้ผมดูไหมไปดูเครื่องดีกว่า เราไปดูที่ เครื่อง คุบลิ้นใหญ่อย่างนี้ โอ้โหลิ้น300อ่ะเพื่อนไปดูประเก็นก่อนดูประเก็นก่อนใช่ป่ะอาจารย์นี้ลิ้นของอะไร
นี่เป็น CRF
เนี่ย F ดูลิ้นดิแล้วไปดูประเก็น เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยประเก็นนิดเดียวลูกเล็กลูกเล็ก ลูกเล็กอาจารย์นี่รถลูกอะไรอาจารย์
ลูก67ครับ
67ชักอะไรอาจารย์
ชัก5 มิลครับ
ชัก5มิลโอ้โห แล้ว67ชัก5นี่ไปวิ่งวิ่งมาแล้วเป็นไงบ้างอาจารย์
ก็พอได้ครับ
พอ
รถขี่เล่นครับ
รถขี่เล่นเคยไปจับจีไหมอาจารย์มันได้ประมาณเท่าไหร่ที่แบบว่าเอาผิวๆพอ
ก็ไม่เกินโลครับ170
ไม่เกินโล170นะเพื่อนนะ แล้วถ้าแบบอยากทำ step กับอาจารย์อย่างเงี้ยต้อง step นี้เลยนะกำมาอะไรเอาแบบรวมทงรวมท่อรวมให้หมดเลย
ประมาณ30,000นะครับ
30,000นะเพื่อนนะใครสน
ครับถ้าเป็นสตาร์ทมือก็ไม่รวมไดสตาร์ทครับ 30,000
ไม่รวม ครับผม นี่เพื่อนใครสนใจ step วิ่งขี่รถเขาเรียกว่าอะไรขี่รถเล่นแถวบ้าน กำมา30,000 30,000นี่67ชัก5เลยนะโอ้โหน่าทำอาจารย์ขอฟัง เอ้ยเดี๋ยวผมลืมถามท่ออันนี้ท่อใบใหม่อาจารย์ อันนี้เป็นของใครอาจารย์
ของต้นลงกลึงครับ
ต้นลงใบเท่าไหร่อาจารย์
ก็3,000 กว่าบาทครับ
3,000 กว่าบาทโอ้ย เสียงน่าจะลั่นน่าดูจากคอผม โอ้ เป็นคอสปริงด้วยเพื่อนแม่งดีกว่าคอสวม คอสปริงน่าใช้อยู่ ของโค้งงอๆ อาจารย์ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยมันจะเขาจะด่าไหมเนี่ย
ลองสตาร์ทเดินเบาก็ได้
อ๋อ โอ้ย นี่แค่เดินเบาแล้วเนี่ยถ้าบิดจริงไม่อยากให้พูดน้ำมันใช้เป็นของอะไรอาจารย์ผมลืมถาม
E85 ครับ
E85 นะครับผมก็ถ้าสเต็ปนี้เวลาเราอยากขี่เล่นเงี้ยอาจารย์มันถังหนึ่งมาได้ประมาณกี่โล
ก็น้ำมันถังหนึ่งก็ประมาณ30 โลครับเพราะว่ามันลูกใหญ่มันหมดไวครับ
ครับ มันจะหมดไวกว่ารถผมใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แล้วรถผมนี่มันลูกอะไรอาจารย์ลูก59ป่ะ
ครับ59
59นะครับผมเห็นไหมเพื่อนโอเคนะหายสงสัยนะว่ารถผมลูกอะไรลูก59นะไปกินชักก็ไม่มีแค่ท่อมันใหญ่เฉยพอดีไม่มีตังค์ซื้อท่อเลยซื้อมือสองมานะครับผมส่วนท่อทีก็เอาไปแก้มาเลยเป็นอย่างนั้นเฉยๆนะครับผมโอเคครับอาจารย์ฝากเฟซหน่อยอาจารย์
ครับ Facebook ครับวีรพัฒน์ประเสริฐสังครับ
สนใจทำเครื่องสั่งอะไร
ครับ
ได้หมดเลย
ได้หมดครับ
เบิกอะไรได้ไหมอาจารย์
เบิกอะไหล่แท้ Honda ครับ
ไทยฮอนด้าจัดมาได้หมดนะเพื่อนนะโอเคครับผมก็ มีสเต็ปอะไรให้แบบพวกน้องๆ110ที่กำลังมาแรงไว้นะอาจารย์
ก็53ก็ได้ครับ
แบบกำมาอะไรอาจารย์53นี่
ก็เริ่มต้นที่5,500ครับ
5,500นะผมกำมานะเพื่อนนะโอเคเจอกันใหม่เนี่ยผมต้องพาเพื่อนไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ของมันเนี่ย โอเคครับผมไปละบ๊ายบาย
Start vibrate, you start vibrate. You know see your bumper cause earthquake. Start vibrate, you start vibrate. You know see your bumper cause earthquake.